สวัสดีค่ะ Vickky Tarot นะคะ คลิปนี้หมอน้องจะมาทำ ดวงความรักนะคะ ให้แก่ ชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวมีน ชาวกรกฎ แล้วก็ชาวพิจิกนะคะ ในเดือนธันวาคม 2568 แล้วนะคะ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็ดูได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบผูกดวงนะคะ สถานะได้แก่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคนที่มีคู่และก็ คนโสดเพิ่มเติมมาด้วยนานแล้วเนาะ เดี๋ยวนะ อันนี้หมอน้องก็เถอะไป ในส่วนของในเรื่องดวงดาวนะคะ ชาวมีนชาวกรกฎชาวพิจิกเนี่ยนะณจุดนี้ ดาวพุธนะคะ ดาวพุธเดินดีร่วมกับดาวตอนนี้น่าจะเป็นดาวพุธร่วมกับดาวศุกร์นะคะ ของชาวมีนก็น่าจะอยู่ในเรือน สุภะนะคะ ปัจจุบันนี้ มรณะสุภะเนาะก็คือตอนนี้มันดาวพุธอยู่ในราศีพิจิกนะคะ ร่วมกับ ดาวศุกร์นั่นเองนะคะ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบาจะมัวเมาเสพสมจนสมสารนะอ่ะก็บ่งบอกว่าชาวราศีมีนหลายๆคนเนี่ยความรักในช่วงนี้มีโอกาสได้กุ๊กกิ๊กอะไรนะ แต่คุณก็ต้องระวังไว้ว่า กุ๊กกิ๊กที่ว่านี้เขาจะมีเจ้าของอะไรแล้วหรือเปล่านะคะถ้าไม่มีเจ้าของก็โอเคนะแล้วก็ ให้ระวังในการเหมือน มีในเรื่องของเพศสัมพันธ์อะไรแบบนี้เข้ามาก็คือมีการได้ เสียเนื้อเสียตัวอะไรกันนะเนาะสำหรับใครที่ หวือหวาอะไรกันแบบนี้อยู่นะคะหรือยังโสดอ่ะก็มีโอกาสที่จะได้เจอความสัมพันธ์ที่มันผ่านเข้ามาเหมือนกันแต่ว่าอาจจะ ยังไม่ใช่ คู่แท้อะไรสักเท่าไหร่นะคะยังไม่ใช่คู่แท้เนาะ ถ้าจะไปเจอคู่แท้นี่ก็ โอ้ย ก็น่าจะ อีกนานอยู่เหมือนกันนะน่าจะอีกนานเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ ช่วงนี้ดีหน่อยช่วงนี้ก็ดีนะคะในเรื่องคู่เนาะ แต่ก็ ความสัมพันธ์ที่ว่าชัดเจนก็มีโอกาสอย่างที่หมอน้องบอกมันมีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกักอะไรอย่างนี้ได้นะอ่ะกิ๊กกักอะไรอย่างนี้ได้ ทีนี้ มีนชาวกรกฎ ชาวราศีกรกฎเหรอช่วงนี้ความสัมพันธ์ความรักเป็นอย่างไรยัง ดาวเสาร์อ่ะมันก็ยัง เดินอยู่ใน ภพมรณะนะคะ นะคะ เดี๋ยวพอต้นเดือนกุมภาแล้วมันก็จะย้ายไปอยู่ในภพสุภาก็อาจจะดีขึ้นในเรื่องความรักก็ได้นะ ตอนนี้มรณะถึงแม้มันจะร่วมราหูที่เป็นคู่มิตรใหญ่ก็ตามนะ แต่ว่า มันก็อยู่มรณะก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่จะดีเฉพาะคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ซะมากกว่า นะคะ หรือว่าคนที่คบกับคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้อะไรแบบนี้นะคนที่มีตำหนิก็จะพอไปได้นะคะ ทีนี้ มีนกรกฎและชาวพิจิกชาวพิจิกความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้มีดาวพุธกับดาวศุกร์ทับลัคนานะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ถึงแม้ว่าดาวเจ้าเรือนคู่ของคุณมันจะเป็นประมาทับลัคนาก็ตามนะคะ ในเรื่องของคู่ก็มีโอกาสอะไรที่จะน่าตื่นเต้นได้บ้างนะ แต่อย่างที่บอกแล้วว่า มันก็ยังมีมฤตยูอยู่ในเรือนคู่ของคุณนะคะนั่นหมายความว่าใครที่มีการเลิกลาไปแล้วก่อนหน้านี้อะไรอย่างนั้นนะ มันในบางท่านก็เป็นเหมือนกับคุณก็โสดอ่ะเป็นไม้เป็นเหมือนประมาณว่า คู่ร้างอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าจะไป หาคู่ที่แท้จริงก็จะต้องเป็นคนที่มีตำหนิหรือเป็นชาวต่างชาติอะไรแบบนี้ไปเลยนะคะหรือพบรักกันทางออนไลน์ได้นะสำหรับคนที่โสดนะคะ ช่วงนี้ก็ ค่อนข้างที่จะหมกมุ่นในเรื่องของความรัก ได้เหมือนกันนะ <laughs> สำหรับบางท่านนะคะชาวพิจิกเพราะว่าดาวศุกร์กับดาวพุธมันมาทับลัคนานั่นแหละเนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเรามาดูไพ่กันนะคะอันนี้เป็นในเรื่องของดวงดาวนะ <coughs> คนโสดก็มีอะไรหวือหวาเข้ามาเหมือนกันแหละอาจจะเจอกันทางออนไลน์หรือเป็นความรักอะไรที่มันดูพิสดารเช่นแบบว่าไม่ได้เจอกันเนี่ยก็คุยกันอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะไม่รู้ตัวตนว่าเขาเป็นตัวจริงไหมหรืออะไรไหมแต่ก็รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขนี้ก็ได้นะ ทีนี้ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความคิดและความรู้สึกเขาเป็นยังไงไพ่หนึ่งดาบ <coughs> ไพ่แมจิเชียน ไพ่สเตรนนะคะ ไพ่แปดถ้วย คุณกับคนคนนี้ เหมือนกับประมาณเขาพยายามที่จะห่างคุณไปหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นแค่การแสดงอะความรู้สึกของเขาก็คือ เขาเหมือนกับ อยากที่จะตัดคุณแต่ก็มันก็ไม่เชิงอะเนาะนะคะ เหมือนเขาแสดงอะให้คุณง้อเขาอะไรแบบนี้ซะมากกว่าไพ่แปดถ้วยเป็นไพ่ของการแบบเดินออกไปหรือห่างเหินคุณไป แต่มันทีนี้มันมี Magician ขึ้นมาด้วยนั่นก็หมายความว่า มันเป็นการแสดงอะจริงๆแล้วเขาก็ ยังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นั่นแหละเนาะไพ่ Hermit เขาเลือกที่จะเงียบอะไรแบบนี้ไปนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่ Emperor ก็ยังดูเหมือนกับว่าอะ ยังต้องการคุณอยู่แต่ด้วยความที่เขาคุณและเขาต่างคนต่างมีอีโก้ทั้งคู่เลยนะคะต่างคนไม่ยอมนี่ขึ้นไพ่ทั้ง Strength ด้วยเป็นไพ่ผู้หญิงเก่งอันนี้ก็เป็น Emperor ก็เป็นผู้นำมากนะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็ตามน้องมองว่ามันมีพลังงานที่มัน contrast กันระหว่างคุณกับเขาไม่ contrast อ่ะมันเป็นพลังงานที่เหมือนกันอ่ะ ก็คือมีอีโก้เหมือนกันต่างคนต่างไม่ยอมกันนะคะต่างคนพร้อมที่จะ เหมือนควบคุมความสัมพันธ์ทั้งคู่นั่นแหละ และโดยเฉพาะตัวของเขาด้วยที่ เห็นไพ่เหมือนเขาดูเงียบๆแต่ว่าเขาแอบรอคอยคุณนะ Emperor มองว่าเขา เหมือนตั้งใจในลักษณะแบบฉันจะทำอย่างนี้เราจะทำไมอะไรประมาณนี้นะ หรือว่าเขา ต้องการที่จะเป็นผู้นำในความสัมพันธ์หรือว่าเกิดเหมือน อคติอะไรบางอย่างกับคุณก็ได้ไพ่สี่เหรียญเขาต้องการยังนิ่งๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะสามเหรียญแต่ก็ เหมือนมีการวางแผนอะไรไว้แล้วแหละเนาะ หนึ่งถ้วยเขาอยากจะง้อคุณเขายังต้องการคุณแล้วก็เหมือนก็ยังรักคุณนั่นแหละนะเด็กถือเหรียญนะอยากถือเอาไว้แต่ช่วงนี้มันดูเหนื่อยๆความรู้สึกของเขามันดูขัดแย้ง กับคุณยังไงก็ไม่รู้ห้าไม้เท้าไพ่หกดาบเขาหวังว่าเวลามันจะเยียวยาความรู้สึกของเขาได้นะคะแล้วเขาก็จะ take action อะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่เป็นฝ่าย take action เข้ามาเนาะ <coughs> ประมาณแบบนี้ ทีนี้อ่ะไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะชาวมีนกรกฎพิจิกที่เป็นคนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเด็กถือเหรียญ <coughs> ไพ่เจ็ดถ้วย มันก็เหมือนดูดูกันอยู่เนาะ ดูดูกันอยู่แล้วก็ ยังมีการงอนกันอยู่อะนะคะ มีการงอนกันอยู่ แต่ว่าถามว่ายังชอบไหม ก็ชอบนั่นแหละแต่ว่า ทำเป็นฟอร์มกันอะนะแล้วก็ มันอาจจะมีการที่มีใครมาง้อใครสักคนหนึ่งแต่ว่าก็ยังเหมือนทำเป็นเล่นตัวต่อไปอะไรแบบนี้ก็ได้เนื่องจากว่ามันขึ้นไพ่ สี่ถ้วยขึ้นมาไพ่ห้าไม้เท้า ยังมีความขัดแย้งนะคะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้เนาะ สถานการณ์น่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกทั้งคู่ว่า ต่าง move on ไป โฟกัสในเรื่องอื่นๆแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ดูเหมือนสถานการณ์ดีขึ้นแต่ว่าต่างคนยัง ไม่แน่ใจว่าจะมาพูดมาคุยอะไรกันดีเพราะว่ากลัวว่าทักไปแล้วมันอาจจะ เดี๋ยวพูดไปก็ทะเลาะกันเปล่าๆหนึ่งถ้วยนะคะในหลายๆท่านมีโอกาสที่จะ เริ่มต้นใหม่แล้วหมายถึงว่าก็เลิกงอนกันอะไรประมาณนี้เนาะ <coughs> อาจจะเป็นเขาหรือคุณที่ เนี่ยบุกเข้าไปในความสัมพันธ์รุกเข้าไปในความสัมพันธ์ก็ได้ความสัมพันธ์ยัง มีการ return กลับมาได้นะคะแต่ต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็7เหรียญ <coughs> ก็ยังดูกันไปอยู่นะ นะคะ นี่เหมือนลองดูอีกนิดนึง ไพ่เดทอุ้ยทำไมมีไพ่เดทล่ะ ไพ่ราชินีพระจันทร์ ในบางท่านคุณอาจจะมีการเลือกที่จะอยู่ในพื้นคุณหรือเขามีการเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็มองว่ายังเงียบๆใส่กันอยู่นะหรือว่าคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจบแล้วแน่เลยอะไรแบบนั้นน่ะหรือจริงๆอ่ะในบางท่านมันมีการแบบจบกันนั่นแหละนะคะ แล้วก็ แต่ก็ <coughs> จบไปแล้วก็ มันดราม่าเนาะในเรื่องของความรู้สึก เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวก็จบเดี๋ยวก็อยากที่จะยื้อไว้อะไรแบบนี้แต่แน่นอนก็คือ คุณกับเขา ในหลายๆท่านส่วนมากจะนิ่งเงียบมากกว่านะคะแต่มีในบางท่านหรือในบางกรณีที่ในบางราศีที่เหมือนเราบอกไปก็คือมีกรกฎพิจิกที่มีการเหมือนกับว่าเริ่มต้นใหม่กันแล้วหลังแล้วก็มีการแก้ไขปัญหาได้นะคะหรือหาทางออกได้เนื่องจากมันขึ้นไพ่เดทเนาะเดทก็คือเหมือนแบบ ทางออกก็ได้หมายถึงทางออกก็ได้นะคะหรือมีการจบอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาอะไรแบบนี้ก็ได้นะ โอเค แต่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ดูนิ่งเงียบอะไรแบบนี้อยู่นะคะในช่วงนี้เนาะ ประมาณนี้ ถ้าเกิดใครจะไปง้อใครอาจจะไม่สำเร็จสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวของเขาอาจจะยังต้องการพื้นที่ของเขาหรือตัวเรานั่นแหละไว้เวอร์ซ่าได้ที่อยากจะแบบขอดูพฤติกรรมของเขาก่อนแล้วก็ยังต้องการพื้นที่ที่ปลอดภัยอะไรแบบนั้นนะคะอันนี้คือพลังงานของคนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในเดือนธันวาคมนะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวติดต่อสอบถามมาได้ทางหมอน้องนะคะเดี๋ยวให้ช่องทางการติดต่อไว้ทีนี้เรามาดูกันต่อเลยสำหรับคนที่มีคู่ชาวมีนกรกฎแล้วก็ชาวพิจิกความคิดและความรู้สึกของคู่ของคุณก่อนเลยนะคะ อัศวินถือเหรียญ ควีนดาบ ไพ่ห้าไม้เท้า ไพ่ Emperor คนที่มีคู่มีโอกาสที่จะแบบ มีปากเสียงอะไรกันได้นะหรือมีความเข้าใจผิดอะไรกันได้เลือกที่จะหันหลังให้กันทั้งคู่นะคะมันขึ้นไพ่ผู้หญิงถือดาบกับ Emperor ขึ้นมาเนาะอัศวินถือไม้เท้าอ่ะอันนี้เป็นความรู้สึกของเขาถูกไหมความรู้สึกของเขาในตอนนี้เขารู้สึกไม่พอใจอะไรคุณอะนะแล้วก็ รู้สึกเหมือนกับฉันก็มีเขาก็มีศักดิ์ศรีอะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันนะคะเลือกที่จะนิ่งอยากจะ take action ก็อยากจะว่ารู้สึกว่าtake action ไปมันก็ เหมือนเดี๋ยวเขาก็มาง้อเขาไปง้อคุณมันก็จะเป็นอะไรที่ แปดดาบเนี่ยมันก็เหมือนกับ เข้าตัวเนาะเหมือนพอไปง้อแล้วก็อาจจะโดนคุณปฏิเสธหรืออาจจะมีปัญหาอะไรตามมาก็ได้เขาไม่กล้านะคะ ไพ่เจ็ดดาบเนื่องจากว่า มันอาจจะเกิดจากการที่คุณทำความผิดก็ได้หรือเขาทำความผิดอะไรบางอย่างไว้ก็ได้นะ เขาใช้ความอีโก้ของเขาหรือความ ทำเป็นโกรธคุณอะไรต่างๆนานาเพื่อที่จะปกปิดสิ่งที่เขากระทำผิดในตอนนี้เขารู้สึกผิดอยู่เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ไพ่ Judgment ในตอนนี้เขารู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเนาะ หรือสิ่งที่มันผ่านมานะคะ ไปทำให้เขารู้ความจริงอะไรบางอย่างหรือทำให้เขารู้สึกผิด มันเป็นผลกรรมที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเขาเองแปดถ้วยเขาเหมือน ก็รู้สึกท้อแท้แล้วก็รู้สึกเหมือนอยากที่จะเดินออกไปแต่อีกใจนึงก็ มันก็ยังไม่ความสัมพันธ์นี้มันจะมายอมแพ้ไม่ได้อะไรแบบนี้เพราะว่าเขาเองก็เหมือนมีใจให้กับคุณแล้วก็รักคุณนะแฟนของคุณเนี่ยนะคะอัศวินถือถ้วยอยากที่จะง้อคุณนะ แล้วก็สี่ถ้วยขึ้นมาเห็นไหมสี่ถ้วยก็เป็นไพ่เหมือนง้อเหมือนกัน สี่ถ้วยอันนี้เป็นไพ่เหมือนอยากง้อคุณแต่เขากลัวว่าคุณก็อาจจะไม่ได้สนใจเขาก็ได้นะคะ ไพ่เสรน แล้วก็ไพ่ แปดเหรียญ ไพ่เสรนชุดนี้คือเหมือนเขาแบบพยายามที่จะเอาน้ำเย็นเข้าลูบอะไรแบบนี้นะคะความรู้สึกของเขาก็คือเขาอยากเหมือนเขายอมคุณน่ะเขายอมคุณแล้วอะไรประมาณนี้หลังจากที่ตัวของเขาเองก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้ผิดนะเขาไม่ได้ผิดหรือพยายามที่จะปกปิดความผิดของเขาไว้นะคะ เหมือนเขาเข้าข้างตัวเองว่าเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรมากมายหรอกเนาะ ความรู้สึกของเขานะ สีอันนี้แล้วเนาะ สี่ช่องแล้วโอเคประมาณนี้เป็นความรู้สึกของเขานะหมอน้องมองว่าคนที่มีคู่ชาวมีนกรกฎพิจิก ในบางท่านนะ มองว่ามีปัญหากันเนื่องจากมันขึ้นห้าไม้เท้าห้าไม้เท้าขึ้นมาเลย ฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู แนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือน ธันวาคมเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไพ่สามถ้วยอุ้ย สองดาบ สี่ไม้เท้านะคะ ไพ่เก้าดาบความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะ return หรือคืนดีญาติดีกันได้ใช้คำว่าญาติดีดีกว่าเนาะจะใช้ว่าคืนดีมันไปบางท่านคุณอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเลิกอะไรกันหรอกเนาะหรือว่าอะไรกันหรอก แต่มองว่า พลังงานมันมีสามถ้วยกับสี่ไม้เท้านะคะ ความสัมพันธ์อะ ของคุณมีการกลับมาได้แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมได้เนาะที่ทะเลาะกันก็เหมือนคืนดีกันนะคะแต่ว่าเลือกอาจจะ เลือกที่จะ เหมือนไม่พูดกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าก็ยังมีความเครียดวิตกกังวลหรือคิดมากฟุ้งซ่านอะไรอยู่เนาะไพ่สามดาบ ในบางท่านมันมีมือที่สามเข้ามาด้วยนะใน ที่ผ่านมานะคะ หรืออาจจะเป็นกรณีในลักษณะว่า มีมือที่สามเข้ามาแล้วก็ในตอนนี้ ยังไม่ได้แก้ปัญหานะคะหรือมีความลังเลที่จะเลือกก็ได้ในบางคนที่มีมือที่สามลังเลที่จะเลือกความสัมพันธ์ก็เลยเหมือนคืนดีแต่ก็ยังอยู่ในลักษณะ third party อะไรแบบนี้ได้มันขึ้นสามถ้วยกับสามดาบเนาะไพ่ The Fool ขึ้นมาเป็นในลักษณะแบบความสัมพันธ์ก็มีการเริ่มต้นใหม่แต่ก็อาจจะยัง เหมือนจะต้องปล่อยวางแล้วก็ยังไม่ได้จริงจังอะไรแบบนี้มากนะคะ The Wheel of Fortune เหมือนรอจังหวะอะเนาะมันมีจังหวะในการที่ return กลับมากันได้แล้วก็ ช่วงนี้สี่ไม้เท้าความสัมพันธ์ก็ ดูภายนอกมันเหมือนจะดีอะแต่ว่ามันยังมีการคิดมาก อะไรแบบนี้อยู่นะคะ เก้าไม้เท้ามันก็เหมือนยื้อๆความสัมพันธ์อะไรไปแบบเนี้ย อ่ะทีนี้ เป็นยังไงอีก ไพ่หนึ่งไม้เท้า คุณกับเขามีการแบบให้โอกาสกันใหม่ ให้โอกาสในความสัมพันธ์ควีนเหรียญสี่ดาบ แต่ก็สถานการณ์ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ค่อยจะหวือหวาอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะในบางท่านเป็นครอบครัวแล้วก็เหมือนมีการเริ่มต้นเพื่อครอบครัวอะไรแบบนี้มันจะเป็นกิจกรรมในครอบครัวซะมากกว่าเนาะ Empress มีโอกาสที่ Emperor เหมือนกับประมาณว่าสำหรับคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกแล้วมีโอกาสที่คุณจะเหมือนมีการ take action อะไรเพื่อที่จะแบบ ทำเพื่อครอบครัวนะคะเนื่องจากว่ามันขึ้นไพ่ครอบครัวเนาะ แล้วก็มีการแต่งงานได้ด้วยนะคะ <laughs> มีการแต่งงานได้ด้วยนะ เนื่องจากขึ้นไพ่10ถ้วยกับไพ่4ไม้เท้าเนาะ ส่วนปัญหามันก็เหมือนกับประมาณว่าก็พักไว้ก่อนนะ แล้วก็ Empress กับไพ่ The Emperor ในบางท่านมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์หรือมีบุตรอะไรได้ด้วยนะคะ หรือที่หมอน้องบอกคุณเป็นครอบครัวกันอยู่แล้วนะ เป็น Empress กับ Emperor ก็คือมันเหมือนกับประมาณว่า ความสัมพันธ์มันก็อาจจะ ยังมีในเรื่องของมือที่3หรือมีการปิดกั้นยังไม่ค่อยแน่ใจหรอกแต่ว่าเหมือนทำเพื่อครอบครัว ในบางท่านก็มีหน้าที่ในลักษณะเป็นพ่อหรือเป็นแม่ของลูกก็ได้แบบนี้ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ เนี่ยมันมีการมาเริ่มต้นติดต่อพูดคุยกันใหม่นั่นแหละ ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนาะมันออกมาในลักษณะแบบนี้ชาวมีนกรกฎพิจิกนะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับหมอน้องนะคะจะติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ เช็คดวงรายปีอะไรแบบนี้ก็ได้ดวงปีหน้าจะเป็นยังไงสำหรับใครที่อยากโทรคุยก็ดูไพ่ด้วยแล้วก็ดูแบบลัคนาราศีต้องมีเวลาเกิดที่ชัดเจนด้วยนะคะของคุณคนเดียวคู่กรณีไม่ต้องหรอกนะคะโอเคประมาณนี้ทีนี้เรามาดูคนโสดเลย คนโสด อ่ะ ธันวาคม คนโสดคิดมากอะไรหรือเปล่าเนี่ย คิงถ้วย เจ็ดดาบมีคนแอบชอบคุณเหรอเนี่ย หรือมีคนที่มีครอบครัวแล้วเนาะ <laughs> มาแอบชอบคุณก็ได้นะคะ ดูเหมือนเขาอยาก take action อะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันเนาะ เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีเจ้าชู้นิดๆนะคะ เขาแอบดูคุณอะหรืออาจจะเป็นคนเก่าๆแก่ๆอะไรวนไปวนมาอะไรแบบนี้ก็ได้นะ Emperor ในบางท่านเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีหรือในบางคนในสถานที่ทำงานหัวหน้าแอบชอบคุณซะเองอะไรแบบนี้เนาะ <laughs> แต่คุณก็ยังแบบไม่โอเคอะคุณยังติดขัดแต่คุณยังไม่ค่อยไว้ใจสถานการณ์นี้เท่าไหร่นะคะ ไม่เอาดีกว่าเป็นพลังงานในลักษณะแบบเหนื่อยๆไม่เอาดีกว่าหมอน้องมองว่าคุณเองดูไม่ค่อยไว้ใจอะเด็กถือดาบ เนาะ คุณไม่อยากมีภาระกายภาระใจ ก้าวไม้เท้าก็คือเหมือนยื้อๆอะไรแบบนี้ไปก่อนนะในบางคนถ้าเป็นหัวหน้าอะไรมาชอบคุณคุณเหมือนคุณเกรงใจคุณก็จะต้องทำเหมือนให้สถานการณ์มันผ่านไปก่อนอะไรประมาณเนี้ย นะ ทีนี้มันมีคนที่มาชอบคุณได้อะจะไม่ใช่หัวหน้าก็ได้แต่ว่ามัน เหมือน ช่วงนี้คุณก็อาจพยายามที่ จะห่างๆเขาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมีคนมาชอบแต่ว่ามันเหมือนกับเราดูไม่ไว้ใจอ่ะหรือคุณรู้สึกว่าคนคนนี้มันดูมีอะไรไม่ชอบมาพากลอ่ะเขาอาจจะแอบใครมาอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนาะประมาณนี้คนโสดนะคะ ใครที่อยากจะเช็คถ้ายังไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นพลังงานของคุณนะคุณก็มาเช็คดวงกับหมอน้องได้เลยนะคะ ถ้าโทรเนี่ย จะเปิดไพ่ ได้ด้วยแล้วก็ มีการ ผูกดวงได้ด้วยแต่ว่าคุณต้องมีเวลาเกิดที่ชัดเจนเนาะเวลาตกฟากนั่นแหละนะคะเพื่อที่จะมาหาลัคนาราศีที่แท้จริงนะคะ ประมาณนี้นะหมอน้องจะดูแบบนั้นได้นะคะถ้าเกิดใครไม่มีเราก็ดูแต่ไพ่ไป นะ ส่วนมากในเรื่องของความรู้สึกอะไรแบบนี้ไพ่ก็จะสื่อได้ดีกว่าการดูตัวเลขนะคะโอเควันนี้ก็ ขอลาไปก่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็เดินทางกันปลอดภัย ด้วยนะคะหลายๆท่านไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศนะคะโอเค รักษาสุขภาพด้วยแล้วก็แล้วกันนะคะวันนี้หมอน้องขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ